ถึงเวลาที่ฉันนั้นต้องไปต่อ แค่มีรักเพียงเดียวมันคงไม่พอหรอก ความสัมพันธ์มันเบื่อไม่มีทางออกที่มาบอกเพราะไม่อยากจะทรมานเธอ And nobody can be my first priority, alright ใน or now ก็ฉันไม่รู้จะเอาเธอไปไว้ที่ตรงไหน ฉันนี่เลิกควรเลิกความรักจากใคร Honestly จะกี่ทีแล้วจะดีกว่าไหมจากกันไปตอนนี้ก็ดีแล้วเธอไม่ต้องรอให้ถึงวันนั้นฉันขอเธอ baby please I'm sorry when you were here but you're not my first priority จะให้เธอมาแทนที่คงไม่ได้ It's all clear when you were here I can't let you be my first priority จะให้ทำยังไงเมื่อรักเราจำต้องจบ ฉันก็คงไม่รั้งเธอเธอทั้งทั้งๆที่มันคงไม่ดีไปกว่านี้ Baby I'm fine I don't wanna cry แต่มันก็น่าเสียดายทุกๆเรื่องที่เราเคยผ่านมาด้วยกัน ไม่เคยคิดว่าวันนี้มันจะมาถึงโอ้แต่ใจฉันมันไม่ไหวหรอกเธอไม่ต้องพยายามที่ท้ายใจให้มันไอ้มีจากกันไปตอนนี้ก็ดีแล้วเธอไม่ต้องรอให้ถึงวันนั้นฉันขอเธอ baby please I'm sorry when you were here but you're not my first priority จะให้เธอมาแทนที่คงไม่ได้ It's all clear when you were here I can't let you be my first priority จะให้ทำยังไงเมื่อรักเราจำต้องจบ ไม่อยากเป็นคนใจร้าย ไม่รู้จะเข้าใจไง ไม่ได้อยากจะทำลายความสัมพันธ์ซ้ำๆไป หมดเวลามาทบทวน รบกวนออกไปได้ไหม ดีโปรดปล่อยมือกันไปได้แล้ว I'm sorry when you were here but you're not my first priority จะให้เธอมาแทนที่คงไม่ได้ It's all clear when you were here I can't let you be my first priority จะให้ทำยังไงเมื่อรักเราจำต้องจบ